เกมนี้ได้เล่นนะ
ดูอันนี้ไง พวกคุณดู อ่าซีรีส์ใน
โง่
Netflix ป่ะ
ดูครับ
ที่ว่ามันเป็นแบบบริษัทขนส่งอะ
ดู
เรื่องอะไรอ่ะ
อันนั้นไงที่ว่ามันทำแบบ
ไอ้รู้จะตีเพื่อนรู้จะตีเพื่อน
กูไม่ได้ตีควาย
บริษัทขนส่งอะที่ว่ามันแข่งกันอะ
อ๋อ
ดูดิเกณฑ์ดูมันถือดิแม่งตีมึงอ่ะ
เฮ้ย
มึงโดนดิเหี้ยจังหวะชาวสวนอ่ะ
เอ้ยเหี้ยไข่ดาว ดูดิกูจะไปสร้างบ้านดิอย่ามั่วเอ้ย
บ้านที่อะไรแขก
เอาเออไม่พอ
แล้วกูไป
เอาอีกเออ
มาเด็ก กลัวเจ้าสมุทรโทษทีน้อง
ไม่แบบนี้
แล้วนี่ชีวิตคือไม่มีอะไรแล้วคือทะเลาะกันอย่างเดียวเลย
อืมอืม
งานแบบว่า
ชีวิตแม่งโคตรไร้สาระเลย
โอ้ย
ขายของอ่ะแบบขายให้มาซื้อของมันอ่ะ ข้างในร้าน คู่แข่งขันเลยของของคู่แข่งเลย
จริงเหรอ
มันเข้าไปดึงลูกค้าออกมาเลย
ลูกค้าตามมาปะ อะไร
ไม่ใช่ตีโดดน้ำเดี๋ยวมาโดดเล่นบ้านกูเนี่ย
<laughs>
วายวายไม่ทันวายกอกเลยมาได้ยินไหม
แต่ภาพนี้จะจบมังกรในเฮีย ไม่ไหวครับผู้ชม
บางยา สนธิสัญญาไงสนธิสัญญาแขกกับไทยพุทธเราเป็นมิตรกัน
เศร้าวะ
เออเอาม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 าเยี่ยมามามา
เกิดกับใจพุทธ
อย่าอย่า เราเป็นพันธมิตร
เปล่ามามึงเปล่ามึงเปล่ามาเยี่ยมมามึงเปล่ามา
มือเปล่าไอ้เฮียกูเลยรอที่องค์บาไปเนี่ย
กูทิ้งหมดแล้วเมื่อกี้อะ
ไม่เชื่อครับยังไม่เห็นของข้างล่างเลยนะ อย่ากูจะแตกแล้วเนี่ย
น้องกลับไปดูไป
ไม่ดูครับ
มือเปล่าอยู่นี้
ไม่สนครับ นี่ เกิดทำเหี้ย
โดนผีน้ำตบดิ
เกิดทำเหี้ยอะไรลุงบัว
เฮีย โง่
ไฟเฮียนี่โดนกูนะ แล้วกูอยู่ถึงทางอาวุธละ
เอาหมดแล้วอ่ะ
ยังยังเหลืออีกสอง
โอ้พอหมดพอหมด
ไหนเอ้ย ดูนะ
ผมมือเปล่าเว้ย
แม่มดแม่มดแม่มด
ผมมือเปล่าผมเปล่าผมมือเปล่า
สวย
อีกตัวด้านบนเหรอ
ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ อีกตัวหนึ่ง
นี่นี่นี่แม่มดอีกตัวหนึ่ง
เจอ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 
นี่
ทุบทุบทุบเลยทุบเลย
นี่
อุ้ย
เรียบร้อยน้อง
เรียบร้อยเรียบร้อย
เกิดแปลกๆจังวะไอ้เหี้ย
ผมมี potion เออ ไม่เดี๋ยวว่ามันเกิดใกล้ๆบริเวณ raid อะผม raid ตรงนี้อะผมเปิด raid ตรงนี้อะ อ่าใช่ไหม มันอาจจะเกิดใกล้บริเวณ raid เรา
อุ้ย
อุ้ย
เลยอุ้ยจะแค่
เอ้า เอ้า
ไม่เกิดตรงไอ้เคนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนแล้ว
อุ้ย
ไม่เกิดตรงไอ้เคน ไอ้เคนระเบิดเลย
อุ้ยที่เมื่อกี้กูจอกูค้างไปเลย
โดนอะไรอ่ะ
มันเกิดตรงไอ้เคนแล้วแบบบุ้มเลย
หน่อยตีหน่อย
เฮ้ยแล้วของอ่ะเฮ้ยแล้วของอ่ะ
ของอยู่ที่เดิมของอยู่ที่เดิม
เคนอยู่ไหนวะ
ไอ้เคนระเบิดไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยกำลังไป ไอ้ที่กูเกิดถูกที่ด้วย กำลังจะถึงประตูอยู่แล้วนี่
เหี้ยนกนกเอี้ยงบิน
โอ้ย
กูตายกูแตกผมแตกผมแตก
เอาแหละเฮีย
ผมแตก
วุ่นวายต้องงานนี้แหละ
มันเกิดในบ้านไอพีซีอ่ะมันเกิดตรงฟาร์มแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้ยคุณได้นั่งสี่ตัวโอ้ยคุณโดนปั๊มเกิด
อยู่ไหนอยู่ไหน
ผมอ่ะ
อุ้ยวิกวิก
โอ้กูหายหมดเลยอ่ะ
กูเจ็บคอเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวแล้วก็ผมผมผม
โอ้ my god
ค้างไปก่อนผมค้างไปก่อนแป๊บนึงผมไม่
โอ้
ไอ้เหี้ยไม่มี
ใครตายไก่นั่นรัวๆเลยวะ
ผมผมตายก็เอ้า ช่วยด้วย
อันนี้ของใครเนี่ย
ของผมของผม
โง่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 
แรงแรงแรงตัวนี้แรงมาก เฮียเฮีย
ขวานกูไปไหนเอ้ย
โอ้ย
ขวานหาย
เออไอ้เหี้ยกูโดนดิวเกิดกูโดนวิกแตก
โอ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยชุดเพชรใครชุดเพชรใครไม่รู้แล้วกูได้แล้วกูได้
คืออะไรคือ ค่ะ
โดนดิบโดนดิบเจอเจอโจรนาวีดิ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เอาไอ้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 ของเหี้ยนี่ไอ้
โอ้ยเหี้ย
ดาบกูไปเล่นไอ้ขวานเฮ้ยชุด
นี่ไง
อย่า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 เก็บหมดอย่า
ชุด
ดาบกูดาบกูหายไปไหน
เก็บหมดเหลือให้หน่อย
ดาบกูดาบดาบกูดาบกูหายดาบกูหายดาบกู
เออ
โอ้
หายดาบกูหายดาบกูดาบกูดาบกูหายไปไหนดาบกูหายไปไหนเออ
อย่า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 ไอ้บังเอามา บังดาบเพชร
ดาบเพชรกู
มันได้หยิบไปที มันได้หยิบไปทีน้อง
มึงหยิบ มึงหยิบ
ยักษ์เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยจะแตก
โอ้ยโดนติดวิกเน็ต
ขวานขวานขวานอยู่ไหนขวานขวาน
เอ้ย โอ้แตก
บังบังหยิบบังหยิบดาบกูไป
สัตว์
ดาบเพชรเพื่อนกูที่กูขโมยมาอีกทีนึง
เดี๋ยววะ
ซอมบี้ใส่หมวกเพชรว่าของเพื่อนไหมเนี่ย
ผมหยิบผมหยิบของใครดิ อ่ะ
อู้จะดับจะดับจะดับ ที่ของยิ้มไม่ว่าแย่หนอเนี่ย
แล้วทำไมของเต็มตัวกูเลยเนี่ย
เออด่าไปเลย
ตี ไม่ไงตีไอ้ป้า
เฮ้ย
กูของไปไหนหมดวะ
ไอ้โมเพชรเลย
ชานของผมอยู่ไหนวะ อยู่ที่ใครไหมอยู่ที่ใครหรือเปล่าหรือไม่มี
ไม่มีที่ผมไม่มีที่ผมไม่มีที่ผมครับ
อะไรเนี่ยอ่าน
มีที่ใครครับมีที่คนมีไหม โอ้ my god ผมรู้ว่าลายของแท้ แม่งเนื้อวัวผมก็หายเนื้อวัว
มึงฟิกเหรอ
ได้ดูอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้ชู
กินเลือดแขกวะเนี่ย
อะไรอะ อะไรอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแขกไอ้เหี้ยพุทธแม่
รู้มันต้องมีอะไรพิรุธ
โอ้ใคร ไม่ใช่มาไม่ใช่ไม่
ผมตีรุ่นสลานเช็คของแล้วมันไม่มีอะไรในตัวเลย ชิวๆ <laughs> นึกว่าจะมาตีกู
ไอ้นั้นเลย
กูสะสมในบ้าน
ไอ้นั้นเลย ไอ้นั่นอะไอ้นั่นเขาเรียกธงไหมว่าเขาเรียกไอ้ที่เป็นในนั้นอะ
หายเหรอ
ของเออได้ติดตัวมาเมื่อกี้มาไหนแล้ววะ
ตกอยู่แถวไหนไหมอ่ะผมมีอยู่อันนึงตอนเรียนแรกอ่ะ
นี่ผมผมได้ธงมาสองอันผมติดไว้แล้ว
ไม่
น่าน่าจะอยู่นะ
ที่บ้าน
เมื่อกี้ไม่ไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่นนตีผมเมื่อกี้อ่ะ
ไม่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 มี
มีมีมีส่ง ส่งมาสองอันเลย
ผมไม่ได้หยิบอะไรมาเลย ผมไม่ได้หยิบอะไรมาเลย
อ่าโง่ เฮ้ย
อยากเอาไฟแช็กกระเผาไอ้เชี่ยนี่ว่ะ
เออ
แฟนไปแล้วเหรอ่ะ
ไม่ออกเข้าใหม่
กู ผมดีใจว่ะรอบนี้ผมไม่ติดผมนึกว่ารอบนี้จะติด
เออ
คาถาเพลิง
เฮ้ย ใครมีหินบ้างวะ
บอลไฟ
ใครมีหินเยอะๆบ้างวะเยอะๆเลย
นี่บอกที่ผมนี่
ในบ้านอ่ะคุณในบ้านกลางอ่ะ
นี่แต่แต่ตีทุนนี่
กูเด็กกูจีวะเว้ยมึงลงมาเดสัตว์ มาหนีบ้านใหญ่เหรอ โดนมาละคาถาบอลไฟยักษ์กว่า
อันนี้คิดผมมีอยู่ห้าชุดอ่ะเอาปะ
กระ
ได้ไหม
ได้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 
ตุ้ม
เอาเข้ามายัง
น่าน่าจะหมดนะห้าชุด
โอ้ยกำลังนะ
โอเคอะ
อย่าอย่าอย่า กระตุ้ม
อะไรอะ
ทำไมไม่ได้
อะไรอะ
อย่าเอาของไปอย่าเอาของไป
เน็ตเราอ่ะ
ไม่ไม่ได้เอาของไม่ได้เอาของไม่ได้เอาของนี่
เน็ตบ้านเราอะ
ยังอยู่ครบเนาะ
เอออาจจะเน็ตบ้านเราอะ เน็ตบ้านเราหรือเปล่า
โกหกไฟแช็กกูหาย
บ้านเรา
ไม่มีที่ผมไม่ใช่
นี่ไง เข้าได้แล้ว
แต่มาโดนเผาไปแล้วโอ้
บ้านเราอะ
ต้องทำใหม่อีกแม่งลำบากจัด
เน็ตบ้านเรามันกากโอ้โหเขาอุตส่าห์
จะแกล้งไอ้เคนก็ไม่ได้มันอยู่สูงเกิน
ตัดมา เอาแล้วไงเขา return แล้วเขา refund แล้ว เขา refund แล้ว เฮ้ยมีเนื้อกระต่ายสองชิ้นโอเค โอ้ขอบคุณมากเนื้อกระต่าย โอ้ my god
คาเชนอยู่ไหนวะ
อ่ามีเนื้อปลาด้วยโอเค
ไม่บอกครับ
ผมจะไปใช้คาถาบอลไฟยักษ์เลยคุณหน่อย
เนี่ยหมกหมกไม่บอกนี่คือหมก
กระปุ้ง
ขวานหินใครวะ
กูตายกูตายเฮ้ยตายได้พี่พี่พี่เหลือสองหลอดครึ่ง
ด้านหลังมือ
งงพี่กำลังหา
สับปะรดสี
พี่กำลังหา พี่กำลังหาอาหารอยู่ตอนนี้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอพวกท่านพันแดงเนื้อซอมบี้ไป
ผมเอาเนื้อจากไหนได้บ้าง
กองกลางกองกลาง
หาในเหียบก่อน
มา
เดี๋ยวคุณเจอแล้วเหยื่อคุณเอาไป
เนื้อปลาปักเป้าเลยเหรอ
กินได้กินได้ลองเลย กินจัดอ่ะ ปุ้ม
<laughs> ว่าเลยแปลกๆหลาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เฮียนี่มึงไม่มึงไม่รู้จักพี่จ๋าน้ำจะแตกซะแล้ว
คาถาบนไฟยักษ์
กู
กูเดี๋ยวกูจีว้าวไว้มาเลย
นี่ไงดินเยอะเลยเธอในนี้
ปุ้ม
ดินเยอะเลยนะ
ไม่
ดินอย่างเยอะเลย
เอ้ย
จะ
เฮ้ย
เห็นไหม
ไอ้นี่โกงปลาดาวกระจายนะ
ผมว่าถังน้ำเขาก็ขายไว้
เนี่ย
ถังน้ำ
หลบหลีกหลบหลีกซอกแซก ซอกแซกซอกแซก
เฮ้ยผมยิงผ่านไฟแล้วมันติดไฟปะ
คาถาดิน
เฮ้ยผมยิงผ่านไฟแล้วคุณลองจุดไฟตรงดินคุณหน่อยดิ
ติดติดติด
มีคอยจุไป วัดช็อต
ได้
มีไหมเธอ
มันสะใจจริงๆเลยพอมีชุดเพชรเนี่ย มันแบบพวกกิกกี้อ่ะ
ไอ้พวกตระกูลหลัก
รู้สึก
เอาไปหมดเลยไอ้ยิบซับอ่ะ
โอเคเธอ
อะไรอ่ะ
จอบจอบจอบ
เหลือแค่เหลือแค่เนี่ยเอานี่นี่กระเด็นได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
อยากเอา
ไอ้เคมันอยู่สูงเกินอ่ะเป็นเผาไฟ
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
อะไร
เอ้า เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมจะแบบไฮไฟเฉยๆอ่ะผมแบบไฮไฟนี่แบบแค่มือเปล่าอ่ะ คุณเป็นไร
หนัว
คนเลือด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 ผมเหลือไอไอ
ลมแดดอ่ะ
ดวงดวงแรกอะแล้วก็เหลือครึ่งหนึ่งอะ
เอาแล้วไม่บอก
บังกูโดนไฮโลเลยอ่ะ
ไม่บอกแค่นี้อยู่ๆแม่งก็หันมาสวนสับศอกใส่หน้าตาย ตายเลย
จะทักทายกันไง
คุณลองนี่คุณคุณคุณ
ก็ก็หามาทีผมขอผม
นี่แต่ผม
กระเจน
ผมผมขอวัวผมขอวัวผมขอวัวที่ที่ฟาร์ม
นะ
คุณคุณเทสดิคุณเทสดิคุณเทสได้ผมไอตัวเฮียนี่
ผมหน่อย
ได้เลย
ถึงป่ะ
อุ้ยยิงจากไหน
ฟิวเดอะซัน
ยิงจากไหนวะก็โดนยิงอยู่ดีเดินยิงอยู่เลยอุ้ยซอมบี้ตรงนี้เยอะมาก มันมาจากฟาร์ม
เหมือนจะดูนะ
มันเลยว่ะ
เอ้ามีอีกวะ
เฮ้ย
ฝนตกเลยไอ้แม่รู้เรื่องฝน
เอ้าฝนตก
โดนโดน
เออมัน
โดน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 
ไม่ตกว่ะไม่ตกว่ะมีการป้องกันตัวว่ะ
ตกว่ะ แม่งแบบนิ้วก้อยนิ้วก้อยกับนิ้วหัวแม่ปุงหัวแม่โป้งตีนพี่แกแม่งติดพื้นเลยอะ
แกล้งไม่ได้ด้วยมึงอยู่สูงเกิน ลงมาเมื่อไหร่มึงโดนเขาคาทุ่งบัวคาถาเพลิง
แม่งมันแบบ
อ๋อ
มันเห็นแล้วมันเขี้ยวว่ะหอเหี่ยวเนี่ยหอเหี่ยวเนี่ย
ตี
ขึ้นไปดูหน่อยดิ มีอะไรวะ
อ่าโอ้ย
ฮ่าฮ่าฝนตกอดใช้คาถาไฟไอ้นาง
โดนเนื้อป่ะ
เป็นแบบเป็นน้
ไม่โดนผมโดดผมโหลดโดต้ามาว่ะผมไปดูทีไอมาอยากเล่น
ผมก็ไปดูแข่งมาผมก็อยากเล่นเหมือนกัน
อืม
ปะดามึง อยากมึง
ได้เวลาสเปกเตอร์ผมลงสนาม
เออมันมันมีขวานมันมีขวาน
สเปกเตอร์ อุ้ยไอ้เหี้ยสเปกเตอร์
ต่อไปสีกันเชิญ
เออ พังพังของเราพังของเราหมดเลย
โอ้ย ต่อไปสีกันเชิญ
เฮ้ยเดี๋ยวครึ่งหลอดตาย
ควายโดนต่อไปเป็นสีกูดิ ตัวยอดนินจาไอ้น้อง
ขุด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 
เฮ้ยเหี้ยซอมบี้ถือไฟแช็กกันมา
โดนที่ต่อไปสีกันเชิญกูอ่ะ
ไหม หมดแล้ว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 เย้
แล้วของมึง
ค่ะ
หมดแล้วฟาร์มเรา
ตกไปไหนอะน้อง
ขามัน
เรียบร้อย คราฟกล่องสักอันไม่มีกล่องไหม
เนี่ย
ต้องคราฟอะ
เนี่ยเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เออวางโต๊ะคราฟเลยเลย ตรงนี้
เออ
ตรงนี้ก็ได้
เฮ้ย ชิวชิวชิว
โอ้ยโดนโดนโดนจะตีซอมบี้
วางโต๊ะ
ไฟแช็กมันอยู่ไหนอ่ะมันเปลี่ยนของเหรอวะ
ไปแจ้งที่ผมไปแจ้งที่ผม
อ่าเทกันเทสงบศึกสงบศึกสองแคว้นสงบศึกกันละ
ทำกล่องแบบนี้ดีกว่า
ได้
<laughs> เป็นได้ไม่ไปเช็คอยู่ที่ผม
อย่าอย่าอย่า
ฮ่า เห็นแบบนี้ <laughs> ไอ้เหี้ย
อย่าอย่า ควายบ้านแข่งก็รักบ้า
ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ากูทำจริงเหรอวะ
ำเอ้าแล้วทำไมรุดลานมันเกิดบ้านผมวะ
แม่งไม่แอบนอน เอากลับไปเอากลับไปเอากลับไป
เคนแม่งมันทำอะไรวะแบบมันเงียบเชียบเลยอะ มันต้องใช้สมาธิขนาดนั้นเลยเหรอ
เมม เมมอยู่อะ
เออ ฟันแตกหมดแล้วมั้งกัดฟัน
เอ้ยผมอยากอยากได้น้ำตกตรงนี้จังเลยอะผมขอทำน้ำตกตรงนี้
คนบ้าอะไรเม้นกับฟัน
ต้องเม้มกับอะไรอะคุณเม้มกับเม็ดอะ
น้ำตก
อืมเกือบแล้วกูเมื่อกี้ตรงนี้โอ้โห
มันมีน้ำตกตรงนี้
นี่ถ้าล่วงลงไปนี่น่าว่าหนุกนะ
เสียวจัดอะ
กูตกใจ ไอ้เหี้ยกูตกใจ เรื่องอยู่ตัวขาดอยู่ไอ้เหี้ย
มันไอเกนไอเกนดุ้ง ขุดเหมืองอยู่โผล่ด้านหลัง
เบลอเลยไหมจัด
ก็ว่ากันมันทำอะไรแล้วบ้านมันเสร็จแล้ว เอามาเด็กของดีจัดอะ
ก็ลงเวท shader มันสวยนะโอ้ยไม่มีหมอกด้วยเดี๋ยวจังของเธอ
นี่นี่ฟาร์มเรายังไงตานี่นั่น
เดี๋ยวผม
มัน ไม่ได้ขยายดิ
ผมว่าผมต้องไป ต้องไปแก้นั้นแล้วว่ะ แก้ระบบฟาร์มเวลอะไม่งั้นพวกคุณไม่ไม่ได้ฟาร์มเวลแน่เลย เดี๋ยวผมขอไปหาวิธีการก่อนนะ
ฟาร์มเวลมันไม่เกิด
เออ
สาเหตุเพราะ
ใช่ แบบเปิดเซิร์ฟด้วยแหละ
ไอ้เป็นเหี้ยเลย
ยัดแม่ ยัดแม่ ไอ้เหี้ยควยยัดแม่คานไอ้เหี้ย
ไอ้กิ้งไอ้กิ้งมึงแดกเหี้ยอะไรก็ไปมึงไปเช็คแก๊สตรงจ้องมั่งไง
แต่บอกตัวไว้ครับมึงอะแต่กูซ่อนตัวอยู่ใกล้บ้านมึงครับมึงหากูไม่เจอแต่ว่า ซ่อนตัวอยู่ใกล้มึงจัดอะเห็นชื่อน้องเลยอะตอนเนี้ย
ดี พี่หล่อไหม
แล้วเราจะ แล้วเราจะให้ขนมมันยังไงดีเชียว
ไม่แนวตอนแรกผมทำเป็นช่องไหมอ่ะ <laughs> โยนขนมแม่
เออแต่ว่ามันหายไปแล้วไงเพราะว่าคุณทำเป็นช่องแบบแล้ว ลูกซอมบี้มันเข้าไปได้
อ๋อ งั้นเราก็ต้อง โยนไอเนี้ยทำเครื่องเนี่ยเครื่องยิงนั่นคุณ
เออ ดูแหละ
ผมไปขึ้น
มึงลงมาดูดิ
ผมไปขึ้นกับสองคนนั้น
กูกูใจบ้านนี่
ผมก็ว่ากูได้ยินเสียงตอกไอ้เหี้ยอะไรวะได้ยินแบบเสียงตั้งบล็อกกันไอ้เหี้ย
กูเป็นปลวกหลังบ้าน เปิดโลกัน รีบมาถึงเหี้ยเลย
โคตรรัวเลยว่ากูว่าได้ยินเสียงเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยคนตั้งบล็อกคือไอ้เหี้ย